ปฏิบัติธรรมบวชเนกขัมมะบารมีออนไลน์ ชวนพบกับ podcast เพื่อเข้าถึงตัวตนด้วยวิถีทางจิตวิญญาณ EP ที่ 13 ขัดเกลา การพยายามเพื่อลดละ สิ่งที่เป็น มลทินสิ่งที่เป็นสาเหตุของปัญหา ที่เราเห็นแล้วด้วยตัวของเราเอง ตั้งใจสั่งสมสิ่งที่เป็น ความดีหรือ มุ่งมั่นในการที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ในภายในของตนเอง จนก่อเกิดกลายเป็น คนใหม่หรือสามารถที่จะ ทำให้เกิดบุคลิกภาพใหม่ มีทัศนะใหม่ มีพฤติกรรมใหม่ๆ นี้เป็นความ ยาก ในมุมของพฤติกรรมศาสตร์หรือความเป็นมนุษย์ หลักของพุทธศาสตร์ก็ดีหลักของจิตวิทยาก็ดีเนี่ยมุ่งเน้นเรื่องของการได้ เข้าใจพฤติกรรมเข้าใจถึงเรื่องของความคิด เข้าใจถึงความเป็นมนุษย์ แล้วก็ได้นำมาปรับใช้เพื่อที่จะได้ ก่อเกิดสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตน และเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น อันนี้น่าสนใจว่า พุทธศาสนามุ่งเน้น ไปถึงการที่สามารถที่จะแทงตลอด มรรคผล หรือการที่ทำลายตัวกิเลส ชนิดที่ขุดรากถอนโคนท่านก็ใช้คำว่าขัดเกลา การ บ่มเพาะ การกัดเกลา เป็น คุณสมบัติที่ใกล้เคียงกัน แต่การกัดเกลาหรือการ เหมือนกับการบ่ม เหมือนกับการ ขนาบ ขูดเกลา กัดเกลา เหมือน การที่ค่อยๆ เจียระไน หรือทำ สิ่งใดสิ่งหนึ่งให้มีความประณีต มีคุณค่ามากขึ้น ที่ยกเอาคำว่าเจียระไนเข้ามาเปรียบเทียบด้วย เพราะว่าจะได้เห็นชัดขึ้น การกัดเกลาเนี่ย การกัด การขูด เพื่อที่จะได้ทำให้ สิ่งที่เป็นเสี้ยน สิ่งที่มันขรุขระ อยู่เนี่ย มันลดลง มันหายไปจนกลายเกิดเป็นเนื้อที่เรียบสนิทสวยงาม นี้ถ้าโดยช่างไม้หรือแม้กระทั่งพื้นต่างๆ ใน งานหัตถกรรมต่างๆ ใช้การขัด ใช้การ ขูด ใช้การทำพื้นที่ ที่ต้องการเนี่ย ให้เกิดความเรียบดูดี กมลสันดานของมนุษย์ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ ขรุขระ เป็นเสี้ยนหนาม ถ้าเกิดว่าเอามือไปแตะเอาเท้าไป เหยียบก็จะอาจจะโดน ส่วนที่ไม่เสมอ ส่วนที่ไม่ ปกติในส่วนตรงนั้น ทำให้มือเจ็บ ทำให้เท้าเจ็บ เช่นเดียวกันในพฤติกรรมของมนุษย์ เราก็มีส่วนที่เรายังไม่ได้กัดเกลาเนี่ย มันเป็นเสี้ยนหนาม คอยทิ่มแทง ตัวเองบ้าง คอย ทำให้คนรอบข้างเนี่ย เดือดร้อนกันอยู่ร่ำไป ต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บใจกันอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเหตุของการกัดเกลาก็เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเราเองเนี่ยไปเบียดเบียนคนอื่นเขา เพราะบ่อยครั้ง การที่เราอ่อนด้อยต่อการกัดเกลาตัวเอง ฝึกฝนตัวเอง พัฒนาตนเอง มันทำให้เราผิดพลาดบกพร่อง การสำรวมระวัง มันไม่เรียบร้อย ถ้ากัดเกลาแล้วมันจะเรียบร้อย กายเรียบร้อย วาจาเรียบร้อย จิตใจที่เรียบร้อยสงบเย็น ก็เชิญชวนแล้วก็ยกย่องเนาะ ส่วนตนนี้ มองว่าธรรมวินัยของบรมศาสดาเป็นไปเพื่อการขัดเกลา เป็นเป้าหมายทั้งธรรมวินัยเลย ในส่วนของคำสอนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นไปเพื่อการขัดเกลา เพราะฉะนั้น เชิญชวนศรัทธาสาธุชน ได้ กลับมาพินิจพิจารณาในส่วนของตน แล้วก็มีส่วนใดที่ พอจะ เพิ่มพูน ทั้งบุญกุศล อุปนิสัย ปัจจัยที่ ทำให้ตนเองได้ บรรลุถึงคุณความดี มี คุณธรรมที่พึงประสงค์ มีสติ มี ความสำรวมระวัง มีความเพียร มีโยนิโสมนสิการ มี ถั่วของพละธรรม ศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญาเป็นต้นเนี่ย บริบูรณ์มากขึ้น เป็นผู้ที่มีอินทรีย์แก่กล้า องค์ธรรมเหล่านี้เป็นอินทรีย์ ที่ เป็นเครื่องพิจารณาว่า พอจะรองรับ คุณธรรมพิเศษที่ควรบรรลุได้ก็ด้วยมี องค์ธรรมทั้ง5ประการที่เรียกว่าพละธรรมหรือ อินทรีย์ทั้ง5ที่ กล้าแข็ง หรือฝึกฝน อบรม บ่มเพาะตนเองมาดี เป็นอเนกชาติ บางภพชาติได้เจอครูบาอาจารย์ บางภพชาติได้เจอพระอริยะ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะทำตนเองให้ บรรลุถึงฝั่งแห่งโลกุตระ แต่ เราก็ยังสั่งสมไว้ได้ไม่มากก็น้อย แม้กระทั่งในภพชาตินี้เราก็ได้รับผลแห่งการสั่งสมนั้นของเรามา ได้ ภพชาติ ได้อัตภาพ ได้สติปัญญา ได้ สิ่งแวดล้อมรอบข้าง ได้ชีวิต ได้จิตใจ ได้พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต ไม่น้อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้น อยากเชิญชวนให้ได้ นำเอาสิ่งที่เป็นต้นทุนของชีวิตเหล่านั้น โอกาสของการใช้ชีวิตที่มีอยู่ มาพัฒนาตนให้มีคุณภาพ ให้มีคุณสมบัติ ให้มีคุณธรรม ที่ดี สั่งสมเสบียงบุญ สั่งสมบุญบารมี ด้วยการขัดเกลาเลิกละในสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็สั่งสมสิ่งที่ดี ให้กับตนเองยิ่งยิ่งขึ้น ก็ขอเจริญพร